บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัลฮัมดุลิลละห์ครับวันนี้เรามาถ่ายทำคลิปกันแต่ควนนกเต้นนะครับนี่คือว่าให้เห็นป้ายชัดๆว่าควนนกเต้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดพัทลุงในอำเภอกงหรานะครับเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวแบบเชิงนิเวศนะบ่นะบรรยากาศธรรมชาติ
ครับ
ควนเขาแล้ว ก็เรียกว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะนะใครจะจองที่พักล่วงหน้าก็มีนะครับนะวันนี้เราก็มาถ่ายทำกันที่นี่ ประเด็นที่เราคุยกันหลายๆคลิปหลายๆเรื่องวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องกุรบันเนื้อกุรบันปอใกล้จะถึงเลย
ครับ
พี่น้องอ่ะสนใจอยากจะทำนะ แล้วก็ประเด็นที่ว่าอยากจะคุยเกี่ยวคลิปนี้ก็คือเรื่องเนื้อกุรบันนี้เราสามารถให้พี่น้องต่างศาสนากินได้ไหม
ครับ
และสมมติว่ากินไม่ได้เราอยากจะให้กินอีตั้มผือ
ครับ
นะยายบอกอธิบายเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจเชิญมาบอกผม
ครับอัลฮัมดุลิลละฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลละฮ์อัมมาบะดุ นะประเด็นดังกล่าวนี้พี่น้องจะถามกันมาทุกปีบางอย่าง
ครับผมจ่าย
แต่ในฐานะเรายึดถือในแนวทางของมัซฮับชาฟีอียะห์
ครับ
แต่เดิมที่นี้อยากจะอธิบายเบื้องต้นก่อนบางใช่ว่า บุคคลต่างศาสนาเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไม่ให้กินเนื้อสัตว์กุรบันเนื่องจากเรา เกลียดชังเขานี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผม
แต่ให้พี่น้องทั้งหลายให้เข้าใจเบื้องต้นว่า สัตว์กุรบันนี่จะต่างกับงัวทั่วไปต่างกับแพะทั่วไป
ครับ
แต่ถ้าเป็นงัวแพะทั่วไปเราเละในงาน
กินไม่ได้
ปักพวกเพื่อนฝูงพี่น้องต่างศาสนาคือกินไปเลยไม่มีปัญหา
กินไปเลยครับผม
แต่สัตว์นี้คือเรียกเป็นสัตว์ พลีท่าน
อิบาดัต ก็เรียกสัตว์อิบาดัตหมดนะ
เพื่อสักการะบูชาพระเจ้า
ใช่อันนี้
โดยที่พระเจ้า ให้ข้อจำกัดมาว่าผ่านการวิเคราะห์ของอุลามะว่า
จำกัด
เนื้อสัตว์กุรบันดังกล่าวเนี่ยสัตว์เชือดพลีท่านดังกล่าวนี้จำเพาะเป็นอาหารแก่บรรดามุสลิมีนเท่านั้น
มุสลิม ครับผม
ด้วยนี้เองเมื่อในหนังสือซาบิลานี้เล่มที่2หน้าที่229บอกว่า ฮารุสบาฮีปาเกตอนุญาตให้คนจนเนี่ยรับเนื้อไปแล้วนี้
ครับ
มันตัสรบกันดายิ่งกุรบัน จัดการเนื้อกุรบันได้หมด งานดีงานดียูวานเอาไปขายก็ได้
ครับ
ด้านดีฮาดียอกันเอาไปให้คนรวยก็ได้ด้านดีโซดาก็กันให้คนจนก็ได้ ด้านบารังซาบะไกโยและก็อื่นๆได้หมด Tetapi tiada harus memberikan dia bagi kafir
อืมครับ
แต่ไม่อนุญาตให้นำไปให้กับบุคคลต่างศาสนา
นะ
เนี่ย และหนังสือตุฟะห์เล่มที่9หน้าที่364เนี่ย บอกว่าวาลินฟากีดอัตตะศรรูฟูฟีฮิบิบัยอินวะกัยรี อนุญาตให้คนปาเกตนี่จัดการบริหารเนื้อกุรบันได้ด้วยการขายหรืออื่นจากขาย
อ่า อืม
ไอ้ลิมุสลิมิน แก่บรรดาคนมุสลิมเท่านั้น
อืม
ถึงคำว่าลิมุสลิมินนี่ไอ้ฟาลายายูซูนะฮูบัยอิฮิ
อืม
ไม่ฮารุสให้ขายนี่ลิกาฟิริน เหมือนกับขายเหมือนกันนะไม่อนุญาตนะฮูบัยอีลิกาฟิรินนะ ตกลง คำว่า ไม่อนุญาตให้คนจนที่รับเนื้อกุรบันไปแล้วนี้ขายให้แก่บุคคลต่างศาสนาก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
แต่ขายหนังล่ะ
อ่า
ขายหนังพี่น้อง <coughs> อากูลุวะกูวะตุกะลามิมตูฟีดูอันนะฮูลายายูซูลิลฟาเกตไม่อนุญาตให้คนฟาเกตนี้
อืม
นะฮูไบอีนะฮวีจินดีฮีลินกาฟิรีไอรอน
อืม
ก็ไม่อนุญาตให้ขายหนังของกุรบัน
กับคนกาเฟรเหมือนกัน
กับคนกาเฟรก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกชิ้นส่วนที่
อืม
ฟุกฮะอาที่ปากีรับไปเนี่ยไม่อนุญาตให้นำไปขายนำไปให้แก่บรรดาบุคคลต่างศาสนา
อืม
แต่เรามีวิธี
อ่า
เจนวัวตัวหนึ่ง7ส่วนเหมือนกัน
ครับ
ที่เป็นกุรบันเสีย6
หกสวน
ปวดเนี่ยเป็นกุรบันเสีย6 เหลืออยู่ส่วนหนึ่ง
ครับ ใช่
สามารถจะเป็นส่วนฟรี
ฟรี
โดยที่เก็บเบี้ยเพิ่มจากบุคคล6คนก็ได้
อืม
บอกว่าเพิ่มเบี้ยมาเลยที่มาซื้อส่วนนี้
เพื่อจะ
แต่เป็นเบี้ยธรรมเป็นเนื้อธรรมดา
เป็นเนื้อธรรมดา
เพื่อที่จะเก่งสักฐานนึงเลี้ยงคนข้างๆบ้านเรานะที่เขาไม่ได้อยู่ในศาสนาอิสลามเดียวกับเรา
อืมที่ อ่า
เขาก็สามารถที่จะได้กินเนื้อดังกล่าวด้วย
ใช่
แต่เป็นเนื้อธรรมดา
คือ ในเจ็ดส่วนนั้นแหละ
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือว่าแยกไปต่างหากเพื่อจะแกงถะหนึ่งต่างหากไม่ได้ปนกับเนื้อนี่
แยกไปต่างหาก ใช่ ใช่
เพื่อจะให้พี่น้องต่างศาสนาได้มากิน
ใช่
อืม
แบบนี้สวยงามกว่า
สวยงามครับผม
บางที่เรากินเนื้อกันเก่งกันแต่ว่าปักพวกญาติพี่น้องอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงติดกันถึงแม้เขาจะนับถือต่างศาสนา
อืม อืม อืม
แต่เขาเป็นคำบอกของอัลลอฮ์บ่าวของอัลลอฮ์ตาลาเหมือนกันที่พระองค์ทรงสร้างมา
อ่า ใช่
และเป็นอุมัตของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกันนะ
นะเพราะฉะนั้น ก็มีหนทางที่จะแก้ไข
ใช่
นะและก็ประเด็นดังกล่าวพี่น้องไม่ได้เป็นปัญหา สร้างความแตกแยกในสังคมแต่พูดคุยกันนี่บางอย่างนะ
ใช่ อ่า อ่า
คลิปนี้นี่เพื่อสร้างความเข้าใจให้ตรงกันซึ่งกันและกัน
ใช่
เท่านั้นเอง
แต่นั้นเองก็พอจะเข้าใจแล้วว่าเนื้อกุรบันนี้ไม่ว่าหยิบร่วมไม่ให้คนต่างศาสนากินเนื้อกุรบันเรานี้แต่ว่าเราสามารถจะเซอร์เนื้ออื่นมาทดแทนได้
ครับ ครับ ได้
สมมติว่าส่วนหนึ่งเรามีแค่ส่วนเดียวพอนะแต่พี่น้องญาติพี่น้องเราจะเป็นไทยพุทธหรือว่าไทย
ครับ
เรือต่างศาสนานั้น
ครับ
เขา อยู่ไกลๆนี่อยากจะกินกัน
ครับ
เราก็เสิร์ฟมาสักโลสองโล
ครับก็ได้
แกงตั้งหากใหญ่เขาไปเลย
ก็ได้
พอเดี๋ยวหกสวนเจ็ดสวนนี่แบ่งกันคนสวนคนสวน
ครับ
ก็ไอ้นั่นก็ว่าไปแต่ว่าเสิร์ฟเอิญสัก3-4
ครับ
โล แกงอะไรก็ให้เขาได้กิน
ครับก็ได้
นะเพื่อความสวยงามนะมันบอกว่าเราไม่ได้รังเกียจเขาแต่อันนี้คือเป็น
ครับ ใช่
ก็เรียกว่าเนื้ออิบาดัต
ครับ
พลีชีพกับพระเจ้าเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาจริงๆนะก็ไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแล้วว่าพี่น้องฟังอะไรก็ถามมาทุกปีนะว่า
ครับ ครับ ครับ
คนนั้นกินได้ไหมคนนี้กินได้ไหม
ครับ
ก็บาบออธิบายให้เข้าใจเลยนะครับว่า
ครับ
ในเมื่อ คนต่างศาสนาอยู่ไกลๆกับบ้านเรานี่เราก็สามารถเสิร์ฟเนื้อเอิญมาให้เขา คือแสดงความก็เรียกว่ามีน้ำใจกัน ไม่ใช่ว่ามึงอยากกินอยากกินไอ้นี่อธิบายเขาก็เข้าใจนะแต่อยากบอกทิ้งท้ายคลิปนี้ครับผม
อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับในเรื่องประเด็นดังกล่าวนี้ทั้งหมดที่เราพูดคุยกันมามันใช่คือตามกรอบแนวทางของมัซฮับชาฟีอียะห์
ครับ ครับ ชอบอย่างนี้ครับผม
แต่ถ้าไปมัซฮับฮานาฟีมัซฮับมาลิกีมัซฮับฮัมบาลีมัซฮับอื่นๆพี่น้องครับเขามีหนทางที่จะอนุญาต นะเช่นบางมัซฮับนี้ถ้าหากว่า พี่น้องต่างศาสนิก
ครับ
มาบ้านอนุญาตให้กินได้เนี่ยกุรบันถ้าเอาไปให้แค่เพียงมักรุฮ์เท่านั้นอะไรดังกล่าวแต่ทั้งหมดนั่นคือเป็นมัซฮับอื่นพี่น้องครับ แต่ที่ผมพูดทั้งหมดคือ จำเพาะเราในแนวทางที่จะถือตามมัซฮับชาฟีอียะห์นะสุดท้ายนะก็ให้เราท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จทางโลกนี้และโลกหน้าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์